โอ้โห เหมือนขนมโตเกียวเลยที่ประเทศอินเดียนี่ใช่หรือเปล่านะ พามาดูอาหารเช้ากันหน่อยนะร้านนี้บอกได้เลยว่าสะอาดที่สุดที่เคยพากมาเลยนะ มีไข่มีขนมปังนะครับผมอันนี้ก็เป็นไก่นะแล้วก็ใส่มายองเนสนี่ ตามด้วยผักกาดแก้วซอสพริกนะโหแล้วก็ชีสเต็มๆอีกหนึ่งแผ่นแล้วก็ผักกาดหอมนี่ เวลาหั่นนี่เขาหั่นไม่เต็มชิ้นนะหั่นเท่านี้เป็น signature แล้วก็ใส่ตัวซอส Thousand Island อีกหน่อย แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแบบน่ากินมากเลยนะนี่ ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเททิ้งโอ้ยเทน้ำเทท่านี่ก็ตอกไข่ใส่3ฟอง ใส่ตัวพริกไทยนะแล้วก็จัดการตีตีตีกันแบบนี้โบ๊ะบ๊ะโบ๊ะบ๊ะกันมากเลย ถุงมือก็ใส่สองข้างเลยนะครับร้านนี้นะแล้วก็บีบน้ำมันนะกระทะเทปัญญากินะแต่ในสไตล์อินเดียนะแล้วก็จัดการเทตัวไข่ มีผ้ากันเปื้อนมีถุงมือทุกอย่าง perfect ไปหมดนะครับผมขนมปัง2แผ่นแล้วก็จัดการเอาไก่ที่เราหมักไว้นี่สุกแล้วนะ จัดการใส่ลงไปนี่ ถือเป็นร้านที่สะอาดที่สุดในบรรดาหนึ่งในหลายร้อยคลิปที่เราพากันมานะโอ้โหดีใจน้ำตาไหลกันเลยทีเดียวเชียว ชิ้นแรกถึงชิ้นนี้นี่คือเหมือนกันเดะเดะเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าแบบอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นะ ทุกอย่างนี่คือคุณภาพมาตรฐานโลกจริงๆ ถ้าใครชอบการพากย์สไตล์โบ๊ะบ๊ะเฮฮานี่ก็ต้องตั้มโบ๊ะบ๊ะพากย์นรกนะ ดูชื่อช่องให้ดีนะ ช่อง Review EV-Thing นะ บีบซอสทุกอย่างเรียบร้อยหั่นแบบไม่เต็มแผ่นอีกแล้วนะ แล้วก็จัดการใส่จานบอกได้คำเดียวเลยว่าน่ากินมากค่ะ